เห็น ฝั่งพ่อเด็กเขาไปแจ้งใช่ไหมฝั่งทนายเป้เขาไปแจ้งเขาบอกว่า ยังยัง ยังไม่ได้ยังหารือกันอยู่เรื่องอำนาจสอบสวนว่ามันจะต้องเป็นสอนอไหนอ้าวผมก็คิดว่ามันทำระหว่างบนถนนอ๋อไปจอดอ่าทุกทุกทุกครั้งที่ทำนั่นคือไปจอด อ่าไปจอด อาจารย์จตุรงค์โพสต์ว่าจบแต่อาจารย์จตุรงค์เนี่ย เอ่อ อาจารย์จตุรงค์ก็ฟังมาอีกทีหนึ่ง ก็ฟังมาอีกทีหนึ่งหรือจะจบจริงไม่จริงเนี่ยไม่มีใครตอบได้มันก็คือฟังกันมาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไปยืนยันข้อเท็จจริงไม่ได้ ไปยืนยันไม่ได้ว่าไอ้จริงไม่จริงเราไม่รู้มันไม่มีคลิปวงจรปิด ถ้ามันมีคลิปวงจรปิดมันเห็นว่าจบจริงอ่ะมันก็ไม่ต้องเถียงกันแต่นี่มันไม่มีวงจรปิด หรือว่าในรถเบนซ์มันเก็บเสียงไหมอ่ะไม่ เก็บเสียงไหมอ่ะกล้องหน้ารถน่ะเก็บเสียงไหมอ่ะพี่แก้วเออเก็บเสียงยังมีเสียงไหมว่ายินยอมมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้ามีขนาดนั้นในป่านนี้คงเอามาเปิดแล้วมั้ง ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ทุกคนคาดเดากันหมดละครับทุกคนคาดเดากันหมดละครับมีแต่เขาก็ถามจากเจ้าตัวเจ้าตัวเขาก็ตอบไปแล้วตอบยาวด้วยแถลงไปแล้วเมื่อวันศุกร์ไง ตอนแรกเล่นใหญ่บอกมีคลิปเสียงตอนตอนจบเอ่อคลิปเสียงน่าจะเป็นคืออย่างนี้ คลิปเสียงน่าจะเป็นหมายถึงตอนที่มีการเจรจามีการเจรจากันหลังจากที่เอ่อเบนซ์ นางยืนยันแล้วว่าโอลิแฟร์ไม่จริงนะอ่าโอลิแฟร์ไม่จริงนะที่มีการปล่อยข่าวกันเมื่อคืนโอลิแฟร์ไม่จริงนะช่วยไปแก้ข่าวให้น้องๆด้วยนะว่าไม่จริงเขาออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ เขาออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ อ่าทีนี้อาจารย์จตุรงค์เขาบอกว่ามีคลิปเสียงว่าจกใช่ไหมไอ้คลิปเสียงว่าจกเนี่ยคลิปเสียงว่าจกเนี่ยมันมีปัญหา มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าอ่าพอมีคลิปเสียงว่าจกเสร็จปุ๊บ คลิปเสียงตัวนี้เป็นคลิปเสียงช่วงไหนก็น่าน่าจะเป็นช่วง ช่วงที่เขาไปนั่งเจรจากันนั่นแหละ คือช่วงที่เขาไปนั่งเจรจากันน่ะ คือมันจะมีช่วงที่พอเบนซ์อาปาเช่โพสต์ใช่ไหมหลังจากนั้นเขาก็มาพูดคุยกันนะครับมีทนายเป้มีอาจารย์จตุรงค์มีแจงด้วยเปล่าผมไม่รู้นะเออแล้วก็มีใครบ้างในระหว่างการพูดคุยมันก็คงมีการ record เสียงไว้และเพราะมีการ record เสียงนั่นแหละถึงได้มีการรับอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องไปดูอ่าไปดูเอาว่าใน record เสียงมันจะเป็นอย่างไรยังไงมั่งไหม อ่า แต่ใน rec ใน record เสียงเนี่ยมันก็มีการพูดมันก็มีการพูดถึงกันอยู่นะ record เสียงอะ record เสียงเนี่ยมันมีการพูดถึงว่าคุยอะไรกันไว้ยังไงบ้าง ถ้าถ้าเรามองว่าอ่า record เสียงที่มีการ ยอมรับว่าจกยอมรับว่าหอมถ้ามันมีนะ ถ้ามันมีเขาคง เขาคงไม่กล้าปฏิเสธว่าเขาไม่จกอ่ะมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ที่เอ่อเป็นการพูดแบบไหนเราไม่รู้คือบางครั้งในการเจรจา ในการเจรจามันมีแบบ อารมณ์อะอารมณ์ของ คุณพ่อคุณแม่มาเงี้ยมันก็จะใช้คำรุนแรงอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้ไง โอ้ยไอ้ไอ้ภาพมันภาพถ้าเป็นของบางแจ๊กอะมันภาพ เอ ไอ แต่ถ้ามันเป็นภาพของ ไอ ซี เอส ไอ แอล เอ อะน่าจะเป็นภาพ ภาพเก่า ภาพเก่าสมัยปีหกหกหรือไงอะไม่แน่ใจนะไอ้ห่าเอ้ยแล้วแล้วพูดเพราะไม่พูดต้องเพราะๆหน่อย อืมก็อย่างอย่างว่าแหละครับกระผมก็ได้ยินข่าวลือมาอย่างนั้น อ่า กระผมก็ได้ยินข่าวลือมาอย่างนั้น อ่าก็ได้ยินข่าวลือมาอย่างนั้น ทำไมบางแจ็ครู้ดีจังคะมันก็ต้องไปถามบางแจ็คเซ่ <laughs> แล้วที่บางแจ็ครู้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่าอย่าลืมว่าบางแจ็คอยู่ต่างประเทศไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายเวลามีการฟ้องร้องกันเพราะกฎหมายมันไปไม่ถึง อ่าคุณก็ต้องไปดูด้วยว่า มันมันมันต้องรับผิดชอบไหม คือคำว่าไอการจบต่อหน้าทานกำนันน่ะจะมีความผิดถึงขั้นไหนก็อัตราโทษสิบปีปรับสองแสนไงแต่ถ้ามันไม่ได้ทำต่อหน้าทานกำนันน่ะมันสามารถยอมความได้ก็ตามกฎหมายเลย ประเด็นคือถ้าต้นข่าวมันไม่ได้มาจากบางแจ็คอ่ะมันก็อาจจะพูดได้บ้างไงแต่นี่คือต้นข่าวมาจากบางแจ็คเรานี่แบบโอ้บางแจ็คมา แล้วภาพ เอ ไอ อย่างเงี้ยโอ้มันทำให้คนเข้าใจผิดแหล่งที่ไปที่มาก็ยังแปลกๆ แต่ไงก็ตามนะก็ก็ก็นั่งเข้าไปดูดูแล้วก็สงสารทนายแก้วเหมือนกัน มันบางอันมันเป็นเรื่อง มันไม่เกี่ยวกับคดีนี้เลยอ่ะแต่มันเป็นเรื่อง เรื่อง เอ่อ เรื่องยังไงดีอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอะนะ ไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้หรอกแต่ว่าเข้าใจ ชาวโซเชียลสายอยากรู้อยากเห็นอย่างเราก็อยากรู้ไงเราก็ยังอยากรู้เลย คือเคสอย่างเงี้ยนะครับเคสเคสอย่างเงี้ยนะอ่ามันก็ทั้งสองฝ่ายเราเราไม่รู้ว่ายังไงและเพจที่บอกน้องทำ OnlyFans จะโดนฟ้องไหมทุกวันนี้น้องคือใครกูยังไม่รู้เลยจะไปฟ้องเขาได้ยังไงคือทุกวันนี้มันไม่รู้ว่าใครคือใครรู้อย่างเดียวคือทนายแก้วเนี่ยเสียหายหนักสุด ก็จะบอกบางแจ็คหลอกเอาข้อมูลไปก็ก็อาจจะพูดได้ก็อาจจะพูดได้ ก็อาจจะพูดได้ สิบแปดกับสิบเก้าโทษไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันไม่ต่างกันผมถึงได้บอกไงว่าอ่าถ้าเขาเป็นถ้าเขาต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยเขาโดนแล้วอันนี้เขาเกินสิบแปดไปสี่เดือนแล้วในวันที่เกิดเหตุ อ่าที่ฟังจากทนายเป้เขาพูดนะ อ๋อเพจนั่นแหละที่ปล่อยของนักแฟนนักร้องโอ้โหไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย รู้รู้แค่ว่า เออ ไอไอไอเรื่องเนี้ยรู้รู้แค่ว่า มันมีความน่าสนใจในทางกฎหมายอยู่อย่างหนึ่งที่ที่สนใจก็คืออนาจารต่อหน้าทางกำนันเนี่ยเออมันต้องเป็นประมาณไหนแล้วทุกวันนี้ใช่ไหมครับอ่าคู่รัก คู่รักคู่รถทุกคนก็จะมีรถเป็นคู่หูอยู่แล้วบางครั้งก็อยากจะอินคากันบ้างอ่ะผมก็ด้วยความอยากรู้ไงครับ ด้วยความอยากรู้ว่าไอ้อินคาเนี่ยถ้าเขาไม่ยินยอมเนี่ยมันยอมความได้ไม่หว่าเราก็เลยไปค้นคำพิพากษาศาลฎีกา มันเคยมีคดีหนึ่งคู่รักเนี่ย คู่รักอ่ะตอนไปด้วยกันนะทุกคนมันก็รักกันหมดอ่ะทุกคนมันก็ยินยอมหมดอ่ะ ทุกคนก็ยินยอมหมดอ่ะทีนี้ ทีนี้ปรากฏว่าคู่รักเนี่ยเขาขับเข้าไปในพื้นที่ที่เขากำลังก่อสร้างถนนคือขับรถเข้าไปในที่ที่กำลังปิดปิดถนนแล้วก็กำลังก่อสร้างอยู่ก็จะไม่มีคนสัญจรเขาก็จะไปจอด ล้วงจกกันตรงนั้นปรากฏฝ่ายหญิงไม่ยอมก็ไปแจ้งความว่าอนาจารทีนี้คดีก็ขึ้นสู่ศาลฎีกาว่า อยู่ใน ทางที่ถนนหลวงแต่เป็นถนนหลวงที่ไม่ใช่ถนนสาธารณะแต่เป็นถนนหลวงที่ปิดปรับปรุงเพื่อทำถนนอยู่ทำให้ไม่มีรถสัญจรไปมากรณีดังกล่าวสถานที่นั้นเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำการจกต่อหน้าทางกำนันไหมถนนหลวงเนี่ยถนนหลวงแต่ปิดถนนเพื่อซ่อมถนนเพื่อทำถนนอยู่ปรากฏศาลฎีกาบอกว่า พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยพอไปดูภาพถ่ายคือเขาต้องไปดูของจริงด้วยคุณผู้ชมครับ คือสถานที่ที่ศาลฎีกาเขาบอกว่าไปจกกันในรถ แล้วเขาบอกว่าในรถนั่นน่ะถือว่าเป็นไม่ถือว่าต่อหน้าทางกำนัน ทำให้สามารถยอมความได้เนี่ยเข้าไปดูสถานที่ที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยคือมันเป็นถนนที่ต้นหญ้ามันขึ้นรกมากเลยคนไม่เข้าไปแน่นอนเขาถึงขับรถเข้าไปนั่งจกกันตรงนั้นแล้วก็ปรากฏว่า พอมันเป็นไม่ได้กระทำต่อหน้าทางกำนันก็เลยสามารถจ่ายแล้วจบได้ จ่ายแล้วจบได้ จ่ายแล้วจบได้ในกรณีนั้น ทีนี้ถามว่ากรณีที่ที่เป็นข่าวอ่ะอ่ะกรณีที่เป็นข่าวไปจอดรถในลานจอดรถของศูนย์การค้าอ่าแล้วไป อ่าไปจบกัน หรือไปจูบกันอ่า สมมุติว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงเขาไม่ยอมอ่าเป็นการเป็นการอนาจารตามกฎหมายแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้น ยอมความได้ไหมอ่าการไปการไปทำในรถยนต์ส่วนตัวที่จอดอยู่ในศูนย์จอดเอ่ออยู่ในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าอ่า จบ จ่าย จบจริงหรือเปล่าถ้ามันเป็นลานจอดรถห้างสรรพสินค้า หลักการก็คือพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันน่าจะมีคนเดินเข้าเดินออกไหมมันเป็นพื้นที่ปิดหรือเปล่าสำคัญคือมันเป็นพื้นที่ปิดหรือเปล่ามันมีโอกาสที่คนจะเห็นไหม เคยมีหลายกรณีในพื้นที่เนี่ยในลิฟต์เนี่ยลิฟต์เนี่ยตอนปิดประตูเนี่ยมันเหลือสองคนแล้วไปจับของเขาเปิดประตูมามันก็มีหลายคนไอ้คำถามคือในลิฟต์เนี่ย ยังถือว่าเป็นต่อหน้าทางกำนันเลยในรถเนี่ยถึงจะมีฟิล์มเนี่ย แต่ฟิล์มมันก็ต้องหนามันก็ต้องดูบริบทหลายอย่างประกอบกัน เพราะคดีเนี้ยถ้าไม่ได้ทำต่อหน้าทางกำนันเนี่ยคดีจบแล้วครับเพราะขาดอายุความไปแล้ว จบแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดต่อหน้าทางกำนันถึงจะมีโอกาสที่จะต้องดำเนินคดีต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่คือถ้าตอนแรกอะเลือกสถานที่จบกันอะเป็นสถานที่ที่ไม่มีคนเห็นน่ะ ก็จะตัดเรื่องของอายุความ ตัดเรื่องของอายุความสามเดือนไปเลยว่าเออพอ สามเดือนปุ๊บขึ้นเดือนที่สี่วันที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยคดีขาดอายุความแล้วเพราะเพราะน้องเนี่ยเกินสิบแปดแล้ว แต่นี่พอดีไม่ได้เลือกสถานที่จบก็เลยไปจอดตรงพื้นที่ที่อ้าว ต่อหน้าทางกำนันนี่ก็ไม่ได้อยากจะ แนะนำใครให้ไปจบกันแล้วไปจ่ายกันหรืออะไรยังไงนะแต่ผมเอากฎหมายมามาอธิบายให้ฟังเออ คือบางครั้งเข้าใจได้นะวัยรุ่นคนหนุ่มสาวอารมณ์มันพลุ่งพล่าน มันห้ามกันไม่ได้พอมันห้ามกันไม่ได้เสร็จปุ๊บก็ ก็ได้แค่แนะนำอ่ะเออแนะนำว่าสมมติตรงไหนมันพลาดไปแล้วมันจะได้มีที่ถอย ไม่ใช่ว่าพลาดแล้วเนี่ยถอยก็ไม่ได้เพราะ เพราะมันดันเป็นมันเป็นองค์ประกอบเรื่องของต่อหน้าทานกำนัน คือมันอาจจะมีคนเห็นอย่างเงี้ยเออเออเออคำง่ายๆก็ได้มันอาจจะมีคนเห็นสถานที่จบตรงไหนก็ตามมาถ้ามันอาจจะมีคนเห็นเนี่ย มันถอนแจ้งความไม่ได้มันจ่ายไม่จบ เพราะงั้นเนี่ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทั้งหลายนะไม่ต้องไปคิดถึงทนายอย่างเดียวหรอกไปพ่อหนุ่มทั้งหลายที่มีเสน่ห์ทรงเสน่ห์ทั้งหลาย ถ้าจะต้องหาที่ ไปจบกันเนี่ยก็ต้องไปดูสถานที่ไปดูสถานที่ด้วยทนายจะไปหาที่จบก็ต้องไปดูสถานที่ด้วยว่าเอ้ยตรงนี้ต่อหน้าทางกำนันไหมเผื่อ สาวเจ้าไม่ยอมเนี่ยจ่ายไปจะได้จบ แล้วก็ที่สำคัญเราจะได้ไม่ต้องลุ้นเยอะว่าเฮ้ยเขาจะเอาเรื่องเราไหมวะ เขาจะเอาเรื่องเราไหม ก็เออจะโดนอนาจารทั้งคู่ไหมโอ้ยไม่หรอกครับโดนโดนแต่ฝั่งผู้ชายครับผู้หญิงไม่โดนแล้วครับ ไม่โดนแล้วครับ ทีเนี้ยผมก็เลยไปดูนะไปดูก็ปรากฏว่าเออผมเข้าไปดูตามกฎหมายนี่แหละ ผมก็เข้าไปดูผมก็เลยไปนั่งดูว่าเออ ในรถนี่มันมีเคส in-car เกี่ยวกับสายจกอยู่บ่อยๆนะ คือในในประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดแปดเนี่ยที่เรากำลังคุยกันเรื่องอนาจารนะผมว่าจะพูดเป็นสายจบไปซะหน่อยนะครับเออว่ามันอะไรยังไงทีนี้พอไปดูไปดูเสร็จปุ๊บอืมมันก็มี ที่แบบต่อหน้าทานกำนันกับไม่ต่อหน้าทานกำนันอ่ะก็เลยไปดูว่าเออศาลเขามองยังไงอ่ะแล้วเคสที่จะเป็นยังไงไหม เออโอ้ยไอเรื่อง เรื่องครอบครัวเขาเราอย่าไปแตะเลยแค่นี้ผมว่าเขาก็ช้ำกันหมดแล้วคือคือถ้าจะมีคนแตะก็อย่าให้มันมาจากปากรณรงค์กันแล้วกันเออมันเป็นปากคนอื่นเถอะ เป็นปากคนอื่นเถอะ ทีนี้พอมันเป็นเคสในลักษณะแบบนี้อ่า ที่คิดคิดมาผมเชื่อว่าป่านนี้มันก็เป็นขี้ปากคนทั้งโลกไปแล้วแหละว่าเอ้ยอะไรยังไงบ้างไม่ต้องให้เรามานั่ง พูดเหมือนกับคนอื่นออกสื่อแล้วแค่นี้เขาก็เขาก็เจ็บแล้วแต่ทีนี้เราก็มาดูเนี่ยดูในประเด็นกฎหมายนี่จะได้สาระได้แก่นสารจากข่าวได้รู้แล้วก็ได้เข้าใจว่ามีอะไรยังไงบ้างเออไอเรื่องว่าครอบครัวเขาจะอะไรยังไงนั่นให้พื้นที่ส่วนตัวเขาบ้าง ไอ้ตรงนี้ที่เป็นประเด็นน่ะเป็นประเด็นเพราะว่าไปจบน้องสิบแปดเขาส่วนไอ้ปัญหาที่จะตามมาหลังจากนั้นน่ะ ก็ให้เขาไปเคลียร์ของเขาเองแค่นี้ผมว่าเขาก็ทุกข์พออยู่แล้ว ไม่ต้องไป ไปไปไปเจาะของเขาเยอะขนาดนั้น เออไม่ต้องไปเจาะของเขาเยอะขนาดนั้น คือไอ้ผิดนะมันผิดไหมที่เอาไปลงตามเพจตามอะไรนะมันผิดหมิ่นประมาทเลยแหละไม่ใช่ พี ดี พี เอ อ่ะทีนี้ในการผิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้อ่า เอ่อผมเข้าใจว่าคุณต่อพงษ์เนี่ยน่าจะเป็น เอฟ ซี ของใครนะ ในขออนุญาตบล็อกละกันเออ ง่ายดี อ่ามันง่ายดี แต่คนที่เอารูปไปลงไม่น่าทำคือที่ไม่ทำมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นประเด็นว่าตอนนี้ เอ่ออาจจะยังงงง มึนๆอยู่ว่ามันหลายเรื่องประเดประดังกันมาจัดเหลือเกิน ด้วยความที่มันหลายเรื่องประเดประดังกันมาจัดเหลือเกินก็เลยยังหาหาข้อยุติไม่ได้ แต่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีทางจบแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องจบแล้วครับยังไง คือเคสเนี้ยนะผมดูเลยนะเต็มที่เลยเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยหรือไม่ก็วันวันวันนี้วันนี้วันอาทิตย์แล้วก็คือสัปดาห์เนี้ย เดี๋ยวน่าจะเรียกทางฝั่งทนายแก้วมาให้การก็คงให้การไม่ได้ต่างจากที่แถลงสื่อมวลชนหรอกครับเพราะว่ามันเป็น มันมีผลผูกพันทางกฎหมายอ่ะที่แถลงไม่ว่าไปไปจูบอ่ะมันมีผลผูกพันก็เหลือประเด็นกันต่อมันเหลือแค่ประเด็น มันจะมีประเด็นกฎหมายสำคัญอยู่สองตัวที่ตัดสินคดีนี้คือหนึ่งแต่การทำดังกล่าวต่อหน้าทางกำนันไหมเพราะเกี่ยวข้องกับอายุความ สอง สอง ในการกระทำดังกล่าวเนี่ย ต้องชดใช้เยียวยากี่บาท ต้องชดใช้เยียวยากี่บาทถ้าฟังได้ว่าไม่ได้จบแค่ไปจูบ ผมเคยเจอบางคนจ่ายห้าหมื่น แสนหนึ่งนิดนานๆเจอ แต่ถ้าสองล้านห้าเนี่ยถ้าจ่ายจริงเนี่ยถือเป็นครั้งแรกที่เพิ่งเพิ่งได้ยินเหมือนกัน เพราะงั้นอ่ะต้องคดีคดีนี้อย่างที่บอกครับเมื่อมันไม่สามารถถอนแจ้งความได้มันก็ต้องเป็นจบกันที่ศาล โอ้ยก็ ก็เพราะว่าคำว่าจูบนั่นแหละครับก็คำว่าจูบนั่นแหละครับมันก็เลยเข้าข่ายอนาจารนะครับถ้าเขาไม่ยอมไงครับ ภาพหลุดถ้าของบางแจ๊กกับ เอ ไอ เอ่อแต่ของที่อื่นทนายแก้วออกมายอมรับว่าเป็นภาพเก่าอ่าตั้งแต่ปีหกหกแล้วมั้ง อ่ายังไงก็ตามนะอ่าก็เป็นกำลังใจให้พี่แก้วนะครับเพราะว่าตอนหลังๆนี่มันจะเป็นเรื่องส่วนตัวไปแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องในคดีละ แต่เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ต่อตอนนี้โดน โดนปิดกั้นไว้ แล้วก็อัปเดตหน่อยทนายได้เตรียมฟ้องภาพหลุดไหมคะพี่แก้วยังไม่ได้บอกอะไรแต่ว่าผมได้มีการไลน์ไปคุยกับทนายแก้วแล้วไลน์ไปให้กำลังใจนี่แหละพี่แก้วก็ ดูยังตอบโต้กลับมาไม่ได้หายไปไหน <coughs> คนดูพันสองนะทนาย คนมันจะดูมากมันจะดูน้อยเนี่ยก็จะให้ทำยังไงอ่ะก็คนมันจะดูก็คือดูคนก็คนมันจะดูมากดูน้อยจะทำยังไงคือวันนี้ด้วยความที่เป็นห่วง ในฐานะที่รณรงค์เนี่ยอาบน้ำร้อนมาบ่อยไม่ได้อาบมาก่อนนะเว้ยอาบมาบ่อยเหลือเกินชีวิตผมนี่แม่งอาบแต่น้ำร้อนกระแสดราม่าเนี่ยเวลาดราม่าแม่งร้อนๆเนี่ยมีแต่กูทั้งนั้นเลยเนี่ยมีแต่กับผมทั้งนั้นเลยเนี่ยมีแต่รณรงค์ทั้งนั้นเลย ทีนี้พอไปเจออย่างนี้ปุ๊บด้วยความเป็นห่วงก็เฮ้ยพี่แก้วก็ต้องไลน์ไปให้กำลังใจ ไม่ใช่ว่าทับถมกันทั้งโลกเสร็จปุ๊บก็ต้องกูจะต้องไลน์ไปด่าเขาไม่ใช่ไลน์ไปให้กำลังใจให้สู้มันเป็นกระแสดราม่าเดี๋ยวแม่งก็ผ่านไปอย่าไป อะไรมากดูที่กูยังผ่านมาดูที่ผมยังผ่านมาได้เลยดราม่าผมนี่หนักจะตายแล้วผมเจอมากี่รอบผมก็ยังมานั่งอยู่อยู่เลยเนี่ย แต่ผมก็ไม่ไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่พี่แก้วทำผิดหรือถูกแค่ให้กำลังใจและให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ ทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายน้องสิบแปดทั้งตัวพี่แก้วให้ไปสู้กันตามกระบวนการผิดถูกอย่างไรเดี๋ยวก็รอดูว่าจะเป็นยังไง เพียงแต่อันนี้เนี่ยมันไม่สามารถจบได้ด้วยการจ่ายตังค์อ่ะมันก็ต้องไปสู้กันตามกระบวนการ เท่านั้นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาว่ากันต่อนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ย หลังจากนี้จริงๆเนี่ยมันจะจบไหมคือเท่าที่ผมดูนะกระแสโซเชียลตอนนี้คือผมมาเป็นคนไม่ได้สนใจโซเชียลมีเดียมานานมากแล้ว เห็นที่พอเห็นปุ๊บเอ้มันมีเรื่องอะไรกันวะ เข้าไปดูเท่านั้นแหละ ต้องยอมรับนะมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้พี่แก้วเขาบ้างนะไม่ใช่ว่าไปนั่งเปิดเปิดแล้วผมก็นั่งดูมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องน้องสิบแปดวะ มันก็เหมือนกับคนแชทคุยกันแล้วก็ส่งนั่นส่งนี่ให้กันอาจจะจีบกันอะไรอย่างเงี้ยเออสมัยนั้นยังไม่ได้ดังขนาดนี้ไงมันเป็นภาพเก่าไม่ใช่ภาพปัจจุบันอันนี้คือเอาตามที่เขาเขาพูดมานะนี่ตามข่าวที่เขาเขาถามเช็คกับพี่แก้วมาแล้วว่าอย่างนี้ ทีนี้พี่แก้วก็ก็ขอ ให้คนช่วยถูกคนซะด้วยพี่แก้วก็ไปให้อาจารย์เดชาเนี่ยไปบอก ซี ไอ แอล เอ อ่ะไปบอกว่าเอ่อมาอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะเขาก็ <laughs> ผมก็ ผมก็ไม่รู้ยังไง เออ มันมันดูกลายเป็น กลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ รูปแบบนี้มันต้องส่งสองฝั่งนั่นแน่รู้ดีนะเราเนี่ย รู้ดีนะเราเนี่ย จริงๆอ่ะผมอ่ะ นึกว่ามันจะมีแค่ภาพภาพบางแจ็คที่เป็นภาพ เอ ไอ ที่ออกมาผมก็ไปนั่งดูแบบอืม คือบางทีเราเรานั่งดูเพราะว่าเราต้องต้องมาทำข่าวด้วยเออ แล้วก็ ด้วยความมนุษย์สายสายเผือกกับเขาอยากรู้แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตดีขึ้นเลยแต่มันดูแล้วมันสบายใจว่ามันคืออะไร มันคือรูปอะไรนะหรอมันก็คือรูปที่ไม่เหมาะสมนั่นแหละครับ ซึ่งสำนักข่าวก็เอาไปลงกันแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้ว แล้วเราก็แค่บอกว่าเออเบาๆมือกันหน่อยมันเป็นรูปส่วนตัวเขามันเป็นรูปส่วนตัวเขาเบาๆมือกันหน่อย แม่ มันเป็นรูปส่วนตัวเขาเบาๆมือกันหน่อยเบาๆมือกันหน่อยมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องสิบแปดด้วยแล้วไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับคดีไหนด้วยอ่าไอไอฟ้องไอฟ้องเลยไม่ฟ้องเลยมันต้องอยู่ให้ให้จิตใจแกกลับมาปกติก่อนนะตอนนี้แกยังงงๆอยู่ ไอ้ถามว่าสิทธิตามกฎหมายมีไหมมันมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้แปลว่าจะใช้นะจ๊ะอ่า อ่ามันมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้แปลว่าจะใช้แล้วก็ต้องสงสารคนอื่นด้วยที่จะแชร์แชร์ไปมันเกี่ยวอะไรกับไอ้น้องสิบแปดก็ถามหน่อยเถอะมันจะไปลากโยงคนนั้นคนนี้มาเกี่ยวเกี่ยวกันในหมดมันใช่เหรอวะ จนมันมีช่วงหนึ่งนะที่ ที่ได้ยินมาได้ยินมาคือเขาบอกว่าอ่ามีคนน่ะแบล็กเมย์มีคนน่ะแบล็กเมย์จากไอ้ไอ้ภาพที่กำลังหลุดกันในโซเชียลตอนเนี้ยแต่ผมยังไม่ได้คุยโดยตรงแต่ที่ได้ยินผ่านหูมาเขาว่าอย่างนั้นเออเขาว่าอย่างนั้น ที่ได้ยินผ่านหูมานะเขาว่าอย่างนั้น ไม่เข้าใจพ่อทำไมต้องเอาเรื่องไปปรึกษาในวงเล่าด้วย ก็พ่อมันเครียดมันไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน มันก็เข้าใจว่าปรึกษาแล้วอาจจะหาทางช่วยไอ้เบนซ์มันก็ใจดีมันก็หาทางช่วย เบนซ์มันก็โพสต์ลงให้ไง มันได้อะไรกับเขาอะนอกจากมันจะโดนด่าเนี่ยตอนเนี้ย มันคนละเคสเอามาโยงกันไม่ได้คนละอันเลย คนละอันเลยเผลอๆอันนั้นเนี่ยจะเป็นที่ที่เขาโดนแกล้งมาตลอดก็ได้เออเราไม่รู้ข้อเท็จจริง เราไม่รู้ข้อเท็จจริง เกิดแต่กับเบนซ์ จริงๆถ้า คือไอ้เบนซ์เนี่ยชอบชวนผมไปนั่งดื่มเหล้ามันชอบกินลี แต่ผมมันไม่ได้ดื่มสุรามาสามปีแล้วตั้งแต่ ไปศึกษาธรรมะเรื่องของ เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับศาสนาก็เลยไม่ได้ดื่มมาสามปีแล้วคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่าก็อาจจะยังไปนั่งดื่มเสร็จปุ๊บคิดว่าก็คงเจอเรื่องนี้น่าจะมาถึงหู สุดท้ายเวลามันมีเรื่องมันปิดไม่ได้หรอกครับอืมมันปิดไม่ได้หรอกมันก็อยู่วน คือเราเป็นคนมีตัวตนอยู่ในสังคม รอดไหมเหรอ ทั้งหมดก็คงต้องให้ มันมันต้องดูพฤติกรรมก่อนนะว่าเขาทำอะไรบ้าง เออคือถ้าเป็นคนทั่วไปแค่ไปจูบเขาจะเอาเข้าซังเตเลยผมว่ามันก็เกินไป เออมันก็เกินไป ทำไมเอารูปของพี่แก้วมาลงเต็มหน้าสื่อไปหมดผมจะไปรู้ไหม ผมจะไปรู้ไหม พี่แก้วน่ะ พี่แก้วน่ะอ่าไอ รอดซังเตไหมผมจะไปรู้ไหมผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงกันแต่ดูจากกฎหมายเขาถ้าเอาตามข้อเท็จจริงไม่ได้จกอ่าแค่จูบไม่ได้จกไม่ได้ล้วงอ่าแค่จูบอย่างเดียว คงไม่คงไม่ถึงขนาดเข้าซังเตมั้งถึงจะเป็นทนายก็คือ เอ่อถ้าจ่ายค่าปรับเขาจ่ายเยียวยาเขาในระดับที่เขาพอใจแต่ถ้าเกิดเขาไม่พอใจขึ้นมาจะเป็นยังไง คือถ้าเรามองทางคดีเราเห็นแบบนี้ไงครับแต่มันไม่ได้มีประเด็นแค่ทางคดีไง เออเออมันไม่ได้มีประเด็นแค่ทางคดีไงมันมีประเด็นเรื่องอื่นด้วย ถ้าเป็นลูกตาสีตาสาอาจจะไม่เป็นเรื่องหรอกครับอันนี้พอเป็นทนายแก้วเลยเป็นเรื่องหรือเปล่า อ่ะถูกไหมอ่ะแล้วถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาจะทำอะไรล่ะเขาเพราะเป็นทนายแก้วไงถึง ถึงได้เรียกถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงไม่เรียก เอาถูกไหมถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันจะมาเอาตังค์เหรอสิบล้านสองล้านห้าล้านมันจะไปเอาเหรอมันไม่เอาหรอกมันเผลอๆมันทำอะไรไม่ได้ก็จบไปแค่นั้น แล้วเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็น กระแสในสังคมประจำ วันอาทิตย์วันนี้ และการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเรื่องราวขึ้นมาใหม่ว่า กำลังออกหมายเรียกให้ทนายแก้วมาให้การก็แปลว่านักข่าวจะต้องตามเรื่องนี้กันต่อจนกว่าตำรวจจะสรุปสำนวนและจนกว่าสำนวนจะถูกส่งไปยังอัยการและจากสำนวนจากอัยการจะส่งไปถึงศาล เรากำลังจะได้ติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ของคนไทยซีรีส์ที่ มีผู้ติดตาม ไม่น้อยกว่าซีรีส์ของทนายตั้ม ก็คือซีรีส์ทนายแก้ว เฮ้ย นี่มันต้องมาเวนี้ตลอดเลยเหรอวันนี้ นี่ต้องมาเวนี้ตลอดเลยเหรอวันนี้ นี่ต้องมาเวนี้ตลอดเลยนะ โอ้ยมันไม่โดนหรอก มาเวนี้ตลอดเลยไม่มีไม่มีเวอื่นเลย สุดท้ายมันต้องมาเวเป็นเวนี้ตลอด เข้าใจได้แล้ว จริงๆหลายคนนะไม่รู้ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ่าสองห้าห้าสี่ ตอนนั้นเนี่ยอ่าผม ไปฟ้องศาลที่ศาล จังหวัดปทุมธานีฟ้องศาลไต่สวนมูลฟ้องเองเป็นคดีอาญาฟ้องเองครั้งแรกของชีวิต ผมก็เจอทนายแก้วมาเป็นทนายจำเลยอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ผ่านไป จนปีสองห้าหกหก เอ่อผมมาจัดรายการ โหนกระแสแต่เช้าผมเจอพี่แก้วมาเข้ารายการโหนกระแส กำลังจะเดิน ไปเข้าห้องน้ำพี่แก้วเดินมาทักบอกจำจำผมได้ไหมผมมนชัยไง ผมนี่ก็นึกย้อนไปมนชัยไหนวะด็อกเตอร์มนชัย คุ้นๆว่ะเพราะไอ้ที่จำได้เพราะว่าตอนที่แนะนำตัวเนี่ยเขาเป็นด็อกเตอร์ ผ่านไปที่เล่าให้ฟังไม่ได้มีอะไรหรอกแค่ชีวิตตัวเองมันเจอมันเจออะไรแปลกๆคือผมอะไปทำคดีไปฟ้องคดีคดีแรก แต่ไม่ได้ทำคดีครั้งแรกนะไปฟ้องคดีอ่าเป็นทนายไต่สวนเองครั้งแรกของชีวิตเมื่อปีห้าสี่ พี่แก้วก็มาเป็นทนายจำเลย อ่าวันนี้ ผมเกิดเรื่อง ไม่กี่วันพี่แก้วก็มีเรื่อง เฮ้ย ก็ไม่ได้อยากเล่านะ แต่มันไม่ได้ความลับอะไร ถือว่าเล่าให้เพื่อนฝูงฟังแล้วกันปีนี้คดีตั้มจบไหมก็รอดูกันไปนะ น้องๆกลับมาจากบ้านแล้วเดี๋ยวพาไปอาบน้ำให้ดูหนูก่อนเดี๋ยวค่ำๆมาว่ากันใหม่